ครว่าไปจีนคนเดียวไม่ได้ วันนี้แจกแผนเที่ยวเซียงไฮ้ห้าวันห้าคืนฉบับไปคนเดียวดูจบไปตามได้เลยที่การเดินทางเข้าเมืองมีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็น
วิ
maglev ตีตี้แท็กซี่หรือว่า bus terminal
ใช่ค่ะ
Bird with me เราโดนหลอกให้ขึ้นรถแล้วก็จ่ายแพงกว่าตีตี้หนึ่งเท่านี้เราพักที่เบสซูเหอเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์
ทริป สะดวกสบายแล้วก็สงบมาก
สถานที่แรกที่จะไปคือวัดจิ่งอันเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็มีค่าเข้า ห้าสิบ หยวน สถานที่ถัดมาคือวงเวียนหมิงจู ซึ่งจุดเนี้ยจะทำให้เราเห็นความเจริญขั้นสุดของเซียงไฮ้เลย มาถึงเซียงไฮ้ทั้งทีขอขึ้นไปที่เซียงไฮ้ทาวเวอร์ ซึ่งมุมเนี้ยจะทำให้เราเห็น สามร้อยหกสิบ ของเซียงไฮ้เลย เช้าวันที่ สอง เก็บแลนด์มาร์กอย่างอย่างเดอะบัน ย่านนี้คือก็จะมีพี่สาวจีนคนไทยถ่ายรูปกันเพียบ จากเดอะบันเดินมาที่นอร์ทบันกรีนแลนด์ ซึ่งที่เนี่ยเหมือนหลุดมาจากโลกอนาคตเลย มาต่อกันที่หนานจิงแล้วเห็นเขามีตลาดคริสต์มาสก็เลยเดินไปถ่ายรูปหนึ่งชุดเข้าป๊อปมาที่ใหญ่ที่สุดในเซียงไฮ้แต่คนไทยเยอะมากไม่ได้อะไรเลย
แวะ
แต่ไม่เป็นไรยอมใจด้วยมันปูในตำนานสุพีมครับหนึ่งเก้าสามรสชาติดีเลยแล้วก็ไม่คาวมันปูเลย
แต่ สุ
กินอิ่มแล้วไปต่อกันที่ยูการ์เด้นไปหาของกินสตรีทฟู้ดวันด้วยการช้อปปิ้งเครื่องสำอางพี่สาวจีนที่เดอะคัลเลอร์ที่เนี่ยมีเครื่องสำอางจีนเพียบ
ปิด
เช้าวันที่สามตื่นมาตาอักเสบต้องการเป็นสาวแว่นวันนี้เราไปกันที่อู่คังแมนชั่นอู่คังรถเดินต่อมาที่อันฝูระหว่างทางเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้ตลอดแนวเลย
จาก ซึ่ง
และถ้านี่ไม่ใช่คาเฟ่ที่น่ารักที่สุด แวะกินกาแฟที่ร้านคาเฟ่น้องหมี แวะช้อปปิ้งที่วิงเกิลวิงเกิลแบรนด์ดังสัญชาติเกาหลี ซึ่งบอกเลยของใช้น่ารักมากๆต่อที่ย่านซินเทนตี้ตามหาเบอร์เกอร์ร้านดังอย่างนิวยอร์กเบอร์เกอร์มิวเซียมซึ่งร้านนี้มีหลายสาขาทั่วจีนมาที่หนานจิงแวะมินิโซพิงคิตตี้ซาริโอเพียบ
ไปกันต่อ ซึ่ง กับ
แวะไปซื้อช็อกโกแลตที่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม Chocolate Factory จบวันด้วยการกินนิวซุกี้ยากิชื่อดังที่ใครๆบอกว่าถ้ามาถึงเซียงไฮ้ต้องมากินร้านนี้ให้ได้
ปิด
ซึ่งรสชาติอร่อยแล้วก็ราคาดีเลย จบไปแล้วสำหรับ อี พี ที่หนึ่งถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ
เดี๋ยวจะมาทำ อี พี สองต่อให้นะ วันนี้ไปละบุย